สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยทรายมี วัฒนธรรมอาหารของคนฟินแลนด์นะคะ หรือว่า ruokakulttuuri ของคนฟินนั่นเองนะคะงั้นเราไปชมกันเลยนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนฟินแลนด์นะคะจะชอบ ชอบกินอาหาร ของยุโรปทั่วๆไปเลยค่ะ ก็จะมีอย่างเช่นเนื้อปลานะคะ มีมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีข้าวมีพาสต้านั่นเองนะคะ วัฒนธรรมนะคะ อาหารที่แตกต่างกันไปในแต่ละภาคของฟินแลนด์นะคะ อย่างอย่างเช่นในลัปแลนด์เนี่ย พวกเขาก็จะกินเนื้อกวางเรนเดียร์กันนะคะ เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยในขณะ ทางภาคอื่นๆ เขาก็จะกินอาจจะกินปลาก็ได้นะคะ หรือว่าการตัวอย่างเช่น พาสต้าอิตาเลียนหรือว่าทำ วัฒนธรรมอาหารเอเชียก็มีเข้ามาในฟินแลนด์เรื่อยๆเช่นกันนะคะ แล้วเทรนด์อาหารก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะเพื่อนๆเทรนด์อาหารปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะให้ส่วนมากเขาจะให้ความสำคัญกับอาหารมากเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่นแบบที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ นอกจากเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับรสชาติของอาหารด้วยนะคะ หรือว่าเขาก็อยากจะรู้ว่าแหล่งที่มาที่ไปแล้วปลอดภัยหรือเปล่าวัตถุดิบที่เขาซื้อนี่อะไรยังไงนะคะ คนฟินเขาก็จะชอบซื้อ เขาก็จะให้ความใส่ใจกับการซื้ออาหารของเขาเลยทีเดียวนะคะ ฟินนะคะเขาก็จะให้ความสำคัญกับอาหารออร์แกนิกมากๆเลยนะคะ อาหารพื้นเมืองของเขาอาหารแบบ ที่มาจากที่ใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะให้ความสนับสนุนอย่างมากเลยทีเดียวนะคะในฟินแลนด์นะคะเขาก็จะมักเน้นย้ำเรื่องสุขภาพของอาหารนะคะ แล้วก็ แล้วก็ขนมปังข้าวไรเอยหรือว่าโจ๊กหรือว่า ซุปต่างๆเนี่ย Riisipuuroa เอยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญของวัฒนธรรมอาหารฟินแลนด์เลยทีเดียวนะคือการกินมังสวิรัตินะคะ ก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะคะ ที่ฟินแลนด์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยคนฟินแลนด์นะคะเขาก็จะรับประทานอาหารเนี่ยสองมื้อต่อวันนะคะเพื่อนๆคือก็คือมื้อกลางวันนะคะ แล้วก็มื้อค่ำนั่นเอง แล้วในฟินแลนด์นะคะ อาหารกลางวันเนี่ยก็จะกินเร็วกว่าหลาย ๆ ประเทศเลยทีเดียวนะคะ ในที่ทำงานเอ่ยแล้วก็โรงเรียนเอ่ยนะคะ อาหารกลางวันจะอยู่ระหว่างประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะเพื่อนๆ แล้วเวลาอาหารเย็นโดยทั่วไปเนี่ยก็คือห้าโมงเย็นนะคะ แล้วอาหารในโรงเรียนนะคะ เขาก็จะให้เด็กๆเนี่ยกินฟรีนะคะเพื่อนๆ คนฟินเนี่ยมักจะชอบดื่มนมมากๆเช่นกันนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าคนฟินนั้นเนี่ยชอบดื่มนมมากที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะคะ คือดื่มนมโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยดื่มนมประมาณหนึ่งร้อยสามสิบลิตรนะคะ ต่อปีเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆในฟินแลนด์นะคะ
Wow.
เพื่อนๆก็รู้ดีอยู่แล้วว่าคนฟินแลนด์เนี่ยเขาก็จะชอบดื่มกาแฟกันเป็นค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะ เอ่อไม่ว่าคุณจะชวนเพื่อนมาบ้านเอ่ยนะคะ เขาก็ต้องเอ่อต้มกาแฟรอแขกไว้เลยนะคะ มันเป็นเรื่องวัฒนธรรมการดื่มกาแฟของ การรับประทานอาหารในร้านอาหารของฟินแลนด์เนี่ยก็มักจะมีราคาแพงกว่าประเทศอื่นๆนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เอยนะคะ ในร้านก็จะมีราคาแพงเช่นกันนะคะ แล้วที่ฟินแลนด์นะคะเขาก็จะมีฉลากของ Hyvää Suomesta หรือว่าของมันจะเป็นตา ตาที่แบบ มันจะมีรูปนกอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวทรายจะขึ้นให้ดูนะคะ แล้วก็มันจะเป็นเกี่ยวกับ ถ้าเกิดมีรูปแบบนั้นเนี่ยคุณก็จะมันจะเป็นของที่มีเนื้อเนื้อไก่เนื้อสัตว์ แล้วก็ ไข่เอยหรือว่าของผลิตเนี่ยจะมาจากประเทศฟินแลนด์ล้วนๆเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆคิดยังไงบ้างคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารของฟินแลนด์นะคะ เพื่อนๆคิดยังไงเนี่ยอย่าลืมมาให้ความคิดเห็นกันได้นะคะ หรือว่ามากดไลค์ให้ทรายได้นะคะ เพื่อให้ทรายเนี่ยมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ Heippa rallaa.